บทที่ เก้า ชนเผ่าป่าเถื่อน วันต่อมาใกล้ถึงเวลาเลิกงานที่บริษัทแล้ว ได้ยินข่าวหรือยังเมื่อวานไอ้บ้าถอดเสื้อผ้าออกอาละวาดอีกแล้ว พี่สาวเผิงพูดอย่างตื่นเต้นยังเป็นที่หมู่บ้านเก้าสวนของนายอีก ฉันบอกแล้วไงว่ามันอันตรายดีที่เมื่อวานนายนั่งรถฉันไม่งั้นถ้าเจอไอ้บ้านั่นคิดไม่ถึงเลยล่ะ ลู่เหยาเลยสั่งเค้กชิ้นเล็กกับกาแฟแก้วหนึ่งผ่านแอปส่งอาหารให้เธอเพื่อแสดงความขอบคุณ หลังเลิกงานเขาขี่รถไฟฟ้าสาธารณะพุ่งตรงกลับบ้านลู่เหยาคำนวณแล้วว่าเทียบกับรถเมล์แล้วรถไฟฟ้าจะไม่ติดรถยังสามารถลัดทางกลับบ้านได้ในทางทฤษฎีถือเป็นยานพาหนะที่เร็วที่สุด กลับถึงบ้านลู่เหยารีบนั่งลงที่คอมพิวเตอร์ทันที บนหน้าจอฤดูหนาวในโลกพิกเซลผ่านไปแล้วหิมะหนาที่ปกคลุมพื้นดินและต้นไม้หายไปไม่เห็นร่องรอยแทนที่ด้วยต้นอ่อนและหญ้าเขียวขจี ชนเผ่ากระเทียมพากันพัฒนาที่ดินต่อไปชนเผ่าป่าเริ่มล่าสัตว์ทั่วไปทุกคนกลับสู่ชีวิตคุ้นเคยของตัวเอง มองทุ่งข้าวสาลีที่เรียงเป็นระเบียบขยายใหญ่ขึ้นบนพื้นดินแม้แต่ลู่เหยาในฐานะเทพยังรู้สึกพอใจ ผู้พยากรณ์และหมอผีกำลังยืนคุยกันอยู่นอกศาสนสถานด้วยแชทส่วนตัว ทั้งสองมีใบหน้ายิ้มแย้มผุดขึ้นเป็นระยะดูผ่อนคลายสบายใจ หมอผีพูดว่าบรรพบุรุษของชนเผ่าป่าเคยเป็นศาสนิกของพระเจ้าแห่งป่าในอดีตแต่นั่นก็คือเรื่องเล่าต่อๆกันมาของผู้อาวุโสตามคำบอกเล่านั่นเป็นเรื่องของยุคก่อน ผู้เฒ่าเล่าว่าก่อนที่พระเจ้าแห่งป่าจะหายไป ป่านี้ปกคลุมกว่าครึ่งโลก ตอนนั้นสัตว์ป่าทุกตัวต่างเป็นเพื่อนกับชนเผ่าป่าปีศาจอันดุร้ายถูกปราบให้กลายเป็นผู้รับใช้ชนเผ่าป่าทุกคนมีอายุยืนยาวเท่าต้นไม้มีพลังจากพระเจ้าประทานให้ แต่ช่วงนั้นห่างไกลจากปัจจุบันเกินไป ไกลเกินกว่าพวกเราจะยืนยันได้ว่าอันไหนจริง อันไหนเท็จ ตั้งแต่หมอผีคนก่อนๆอาหารของชนเผ่าป่าก็ขาดแคลนมาโดยตลอดฤดูหนาวหนาวเย็นขึ้นทุกทีสัตว์กลับลดจำนวนลงฝนก็น้อยลงผู้คารวะปีศาจเริ่มสาดเงาในป่าป่าผืนนี้กำลังเหี่ยวเฉา เพื่อนเอ๋ย ตอนนี้ข้าต้องตัดสินใจอย่างยากลำบาก พวกเราอยากย้ายออกจากป่าสร้างศาสนสถานสักการะพระเจ้าเหยาจะทรงโปรดรับชนเผ่าป่าได้หรือไม่ เครื่องหมายอัศเจรีลอยเหนือศีรษะผู้พยากรณ์แล้วหลอดไฟสว่างขึ้น ขอเพียงเป็นศาสนิกที่เลื่อมใสก็จะได้รับการคุ้มครองจากพระเจ้าเหยาทั้งสิ้นชนเผ่ากระเทียมยินดีต้อนรับพวกท่าน พร้อมกันนั้นข้อความก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ ชนเผ่ากระเทียมและชนเผ่าป่ารวมตัวกันศรัทธาได้รับการเพิ่มพูนเล็กน้อย ความประทานเสร็จสมบูรณ์ข้าวสาลีผสานเข้ากับโลก ลู่เหยารีบมองไปที่มุมขวาบน ค่าศรัทธาจาก เจ็ดสิบเก้า หน่วยกระโดดเป็น สองร้อยสามสิบเจ็ด หน่วยในครั้งเดียวประชากรก็เพิ่มจาก สามสิบแปด คนเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คน ลู่เหยาอดชกมือกับอากาศไม่ได้ สำเร็จแล้ว การลงทุนในช่วงต้นและการรอคอยอย่างอดทนถึงคราวตอบแทนกลับมาแล้ว หลังจากสองเผ่ารวมกันอย่างเป็นทางการชาวป่าก็ทยอยย้ายมาจากป่าพวกเขาลอกเลียนแบบชนเผ่ากระเทียมสร้างกระท่อมเปิดพื้นที่เพาะปลูกปลูกข้าวสาลีและกระเทียม ในทางกลับกันพวกนักล่าชนเผ่าป่าก็ยังคงสืบต่ออาชีพพวกเขาเข้าไปในป่าเป็นประจำล่าสัตว์ต่อไปนำเอาเนื้อและหนังที่ชนเผ่ากระเทียมขาดแคลนกลับมา ทีละน้อยๆคนชนเผ่ากระเทียมทุกคนก็สวมเสื้อกั๊กหนังจากภายนอกแล้วแทบแยกไม่ออกว่าคนจิ๋วเป็นคนเผ่าไหน ชนเผ่ากระเทียมใหม่เจริญรุ่งเรืองแต่พี่น้องหมูปลากลับพบเจอปัญหา ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่พวกมันเดินทางเข้าไปไกลที่สุดของป่าทางตะวันตกติดกับภูเขาเป็นทิวแถว คราวนี้พวกมันส่งสัญญาณเตือนออกมาวิ่งมุ่งกลับหมู่บ้าน มีศัตรูในป่า ศัตรูบุกเข้ามา เตือนภัยเตือนภัย การค้นพบของสองวีรบุรุษทำให้ชนเผ่าทั้งหมดเคลื่อนไหว ภายใต้การนำของผู้พยากรณ์และหมอผีนักล่าทุกคนพากันคว้าหอกไม้เตรียมรับศึกอย่างเคร่งเครียด อีกไม่นานศัตรูจากป่าตะวันตกก็เผยโฉมจริง พวกมันเป็นพวกคนป่าสวมหนังสัตว์ถือขวานหินคนป่ามีอยู่สิบกว่าคนแต่ดุดันเหลือเกินปะทะกับนักล่าจากชนเผ่าสามสิบกว่าคน ส่งอาหารมา ส่งอาหารมาไม่งั้นฆ่าพวกแกทิ้ง ไม่ให้อาหาร พวกนอกรีต้องตาย นักล่าเหล่านั้นรับมือกับคนป่าเหล่านี้อย่างยากลำบากแต่โชคดีที่มีพี่น้องหมูปลาสองวีรบุรุษนี้แสดงคุณค่าของตนเอง พวกมันถือไม้ท่อนใหญ่ตีท้ายทอยจู่โจมคนป่าเอาท่อนไม้ทุบหัวบวกกับตัวเองคล่องแคล่วว่องไวมากอยู่แล้วพวกคนป่าทำร้ายมันได้ยาก วิธีต่อสู้แบบนี้เรียบง่ายแต่ได้ผลทำให้พวกคนป่าเจ็บตัวกันเป็นแถว และพวกคนป่าก็ถูกขับไล่กลับไปอย่างรวดเร็วขณะจากไปพวกมันยังพูดจาหยาบคาย ยังกล้าต่อต้านอีก พวกแกตายแน่ ไม่มีอาหารเลยเผ่าอนาถายากไร้ ไม่ยอมส่งอาหารพวกข้าจะกลับมาอีกนะ ล้างคอรอตายได้เลย ไอ้พวกนอกรีด ลู่เหยามองดูอย่างเสียดาย พวกตัวละครพิกเซลไม่สามารถกำจัดพวกโจรผู้ร้ายพวกนี้ได้เลยเพียงแค่ไล่พวกมันกลับไปก็ถอยกลับมาแล้ว เขาครุ่นคิดว่าจะส่งสายฟ้าสักครั้งดีไหมให้ผู้พยากรณ์และหมอผีในเผ่าเข้าใจพระทัยของพระเจ้าจัดการโจรป่าพวกนี้ให้ราบคาบไปเลยดีไหม หมอผีเอ่ยขึ้นมา นี่คือชนเผ่าป่าเถื่อนพวกมันอาศัยอยู่บนภูเขาไร้ปัญญาดูร้ายเหมือนสัตว์ป่า ชนเผ่าป่าเถื่อนแข็งแกร่งมากแต่ละคนล้วนเป็นนักรบที่แข็งแรงพวกมันคอยแต่ปล้นชิงอาหารจากเผ่าโดยรอบมาโดยตลอดต้องยอมส่งอาหารให้ถึงจะไม่โดนมันโจมตี อาหารส่วนใหญ่ของชนเผ่าป่าก็ถูกพวกมันแย่งชิงไปนั่นแหละ พวกมันเป็นศาสนิกปีศาจได้รับพลังจากปีศาจเปลี่ยนร่างเป็นสัตว์ได้ พวกเราสู้มันไม่ได้หรอก ลู่เหยาเข้าใจแจ่มแจ้ง ที่แท้หมีดำครั้งก่อนก็คือนักรบชนเผ่าป่าเถื่อนนี่เอง ไร้ปัญญาดูร้ายเหมือนสัตว์ ไม่แปลกใจเลยที่ครั้งก่อนมันจะจำชนเผ่ากระเทียมกับชนเผ่าป่าไม่ได้โจมตีผิดเป้าโดนลู่เหยาใช้สายฟ้าประหารเสียชีวิตคาที่ ชนเผ่าป่าระแวดระวังปีศาจอย่างยิ่งพวกเขาเผชิญภัยคุกคามและการแย่งชิงจากชนเผ่าป่าเถื่อนมาโดยตลอดหากชนเผ่ากระเทียมข้างๆก็เป็นลูกศิษย์ปีศาจอีกพวกเขาก็คงต้องพึ่งพาปีศาจไปจริงๆแล้ว ชนเผ่าป่าเถื่อนมีร่างกายแข็งแรงสมองคิดแต่ง่ายๆเรื่องนี้ทำให้ลู่เหยาสบายใจขึ้นมาหน่อยพวกคนป่าพวกนี้มีแต่จะลุยๆไปข้างหน้าก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ยากนัก ลู่เหยาหันไปทางกระถางข้างโต๊ะเสี่ยวหัว พระเจ้าข้าผู้ติดตามจงรักภักดีของพระองค์พร้อมรับใช้เสมอพูดแคตัสกระโดดขึ้นจากดินในกระถางทันทียืนตัวตรง ศาสนิกปีศาจทุกคนสามารถเปลี่ยนร่างเป็นสัตว์ได้หรือ ท่านเจ้าขาการเปลี่ยนร่างเป็นสัตว์น่าจะเป็นหนึ่งในพลังของปีศาจเสี่ยวหัวกล่าวมีเพียงส่วนน้อยในกลุ่มศาสนิกที่ถูกเรียกว่าวีรบุรุษเท่านั้นที่จะตื่นรู้พลังปีศาจใช้ความสามารถนี้ได้ อ้อเป็นแบบนี้นี่เอง ลู่เหยานึกออกว่าครั้งก่อนสายฟ้าฟาดหมีดำตายซากศพยังเต็มตัวอยู่เพราะมันเป็นวีรบุรุษในกลุ่มศาสนิกปีศาจพลังเหนือกว่าตัวละครพิกเซลทั่วไป เขามองพี่น้องหมูปลาอีกครั้ง ต่างเป็นวีรบุรุษเหมือนกันแต่ทำไมพวกเจ้าไม่มีพลังพิเศษอะไรเลย ลู่เหยาเปิดแผงข้อมูลของสองวีรบุรุษแล้วพบว่าเขาลงความเห็นเร็วไป วีรบุรุษ แอล วี สอง ชาวประมง โจมตีสองป้องกันหนึ่งปัญญาศูนย์พลังเวทศูนย์โชคสองขวัญกำลังใจศูนย์ พลัง วิชาหาน้ำ แอล วี หนึ่ง สามารถหาแหล่งน้ำได้ในทุกสภาพแวดล้อม วีรบุรุษ แอล วี สอง นักล่า โจมตีสามป้องกันสองปัญญาศูนย์พลังเวทศูนย์โชคศูนย์ขวัญกำลังใจศูนย์ พลัง วิชาตามรอย แอล วี หนึ่ง สามารถจำแนกร่องรอยที่ทิ้งไว้โดยคนและสัตว์ทุกชนิด พี่น้องหมูปลาอัพเลเวลลับหลังเขาซะงั้น พลังสองอย่างนี้ไม่ใช่ทักษะการต่อสู้แต่ประโยชน์ใช้สอยก็ถือว่าใช้ได้อยู่ มีทักษะตามรอยไม่แปลกใจเลยที่จะหาเจอการปรากฏตัวของชนเผ่าป่าเถื่อน เข้าใจผิดพวกเจ้าไปฉันเองนั่นแหละ ลู่เหยาหันสายตาไปยังป่าทางตะวันตกและทิวเขาที่นั่นคือแหล่งพำนักของชนเผ่าป่าเถื่อน กล้าทำพระเจ้าโกรธแล้วจะหนีงั้นเหรอ ไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก